ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาชมบ้านนาแบบ สามร้อยหกสิบองศานะคะ อันนี้เป็นจุด checkpoint แรกที่เฮาย่างลงมาจาก หม่องจอดรถนะคะ ก็สิเป็นจุดที่ สามารถมองเห็น บ้านนาร้อยเก้าสิบแปด ในอีกมุมหนึ่งที่สวยงาม ในช่วงที่เขา กำลังถอกนะคะ ตอนนี้เขาเลยน่าสิประมาณเป็นน้ำนมค่ะ ถ้าสมมุติว่า สิเฮ็ดข้าวเหมาก็น่าจะพอดี อันนี้ข้าวกำเหนียวค่ะ ที่เราเห็นดำๆนี่ข้าวกำเหนียว นี่ก็มีเฮือนหน่อยหลังนึงค่ะ แรงนี่ว่าสิ ปรับปรุง เอาไว้ให้พี่น้อง น้องนุ่งเพื่อนฝูงที่มา นอน ตากอากาศหายใจโล่งๆเด้อค่ะ คันแล้วเชิญชวนเด้อค่ะ ก็ครบอีกมุมหนึ่งนะคะ ของบ้านนา ร้อยเก้าสิบแปด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมุมต่อไปค่ะ นี่อีกมุมหนึ่งค่ะ ปีนี้เฮ็ดคันแท้กว้างขึ้น นะคะ มุมนี้ที่มองเห็นในสายตานี่สิเป็นข้าวเหนียวทั้งเบิดค่ะ ข้าวเหนียวกอขอหก ไป ฟากนั่นก็เป็น มุมที่ยืนตะกี้นะคะ เห็นบ้านหลังค่าเขียวๆ อันนี้ที่มองเห็นใน กล้องหลายๆใกล้ๆกล้องนี่ก็สิเป็น ข้าวเหนียวทั้งเบิดนะคะ อันนี้คือโคกที่เฮ็ดออกนะคะ ตอนนี้เฮ็ดมันว่ายเบิดละค่ะ อีกฟากหนึ่งนี่คันแท้กว้าง แต่ว่าบ่สูงก็สิมีน้ำไหลลงมา น่าสิเป็นยังสิจนกว่าสิได้เกี่ยวข้าว สงสัยปีนี้สิได้เกี่ยวข้าวลุยน้ำแน่นอน อันนี้ก็ข้าวเหนียวกขอหกค่ะกขอหก แต่ละแปลงนี่น้ำก็ยังเต็มอยู่ เลี้ยงปลาตะเพียนไว้ในนาข้าวคาดว่า ช่วงเกี่ยวข้าวน่าสิได้กินปิ้งปลาตะเพียนนะคะ อันนี้ก็ ครบโคกทั้งนี้เป็นโคกที่อยู่หลังบ้านนะคะ อ่า มาถึงอีกมุมหนึ่งฝั่งหนึ่งของบ้านนาร้อยเก้าสิบแปดนะคะ ต้นไม้ใหญ่ๆที่เห็นนี่คือต้นสมอไทยนะคะ หรือหมักสมอค่ะ ต้นแก่ละ เรื่อยๆนะคะ อันนี้จะเห็น อันนี้ปลูกกระเจี๊ยบแดงค่ะกำลังออกดอกออกฟักนะคะ อีกจักหน่อยก็เก็บได้ละ ผู้ใดสนใจอยากเอาไปไว้ต้มก็มาเด้อค่ะ ข้างหลังกระเจี๊ยบแดงก็เป็นโคกเห็ด อีกฟากหนึ่ง จะเห็นแปลงนานะคะ ที่เห็นนี่ก็คือข้าว เหนียวกขหกคือกันค่ะ แปลงนี้ก็น้ำท่าเต็มนะคะ จะเห็นว่าน้ำท่านี่หลายขนาด นี่น้ำล้นจากแปลงนี่ก็มาลงใน สระหรือว่าหนองน้ำ หน่วยนี้นะคะ อันนี้ความจุเต็มพิกัดแล้วค่ะ เต็มพิกัดแล้ว คาดว่านาสิอยู่น้ำนะคะน้ำนาสิอยู่ถึงนาแรงได้นะคะ นี่ก็เป็นมุมหนึ่งนะคะฟากข้างบนนะคะเป็นที่ผู้อื่นนะคะหลังต้นสมมอต้นนี้ มามาเบิ่งอีกมุมหนึ่งค่ะ เริ่มต้นจากตรง ถนนหรือคันแท่หน้าใหญ่ๆที่เฮ็ดไว้ ออกมาจากโคกหลังจากหลังบ้านค่ะ แปลงเขาแปลงนี้เป็นเขาว่านค่ะ เพิ่นว่านเขาหอมมะลิแดง ปีนี้มีน้ำขังค่ะเพราะว่าการจัดน้ำการน้ำปีนี้ดีค่ะ ปีหน้าอาจจะเฮ็ดเป็นนาดำ ก็งามแต่บ่ปานใดค่ะเพราะว่าเป็นนาหว่านมี หญ้าหลายเติบนะคะ อันนี้มาทางมุมของสระนะคะกับต้นสมหม้อที่เบิ่งวังหันนะคะ มานี่ก็เป็นแปลงของข้าว เหนียวกอคอหกนะคะ ออกห่วงกำลังมีน้ำนมค่ะคันเฮ็ดข้าวเหมากับพอดีค่ะ เกี่ยวข้าวลุยน้ำแน่นอนเลยลุงปีนี้ นี่ค่ะก็มา สุดสุดที่มุมนี้ก็สิ้นสุดที่ทางออกนะคะอนาคตว่าสิเฮ็ดสะพานหน่อยๆข้ามไปโคกค่ะเพราะว่าตรงนั้นเป็นร่องน้ำนิดนึงค่ะ อ่าค่ะพามาเบิ่งอีกมุมหนึ่งค่ะ มุมทั้งนี้จะเป็นว่าไปแล้วก็คือโคกที่สูงปีนี้ลุงเล่าลดพื้นที่การดำนา ก็มีการขุด คลองใส่กอกเพิ่มเข้ามาแล้วก็ ข้างๆคลองที่เห็นเป็นหญ้านะคะก็ต้นไม้ สรุป แผนก็คือสิเฮ็ดเป็นสวนผลไม้ กะว่าสิปลูกหมากละมุดบักเขียบ กับหมากทุเรียนพะนะเดี๋ยวปีหน้าจังว่ากันเดี๋ยวสิพามาเบิง นะคะในส่วนนี้ก็จะเป็น ตัว คลองใส่กอกน้อยๆอ้อมโคกที่อยู่หลังบ้าน ก็สิมีทางระบายน้ำแล้วก็ เป็นการจัดการน้ำ นะคะเพราะว่าน้ำ ถูกปล่อยมาจาก ทงหน้าตาสำล้านที่อยู่อีกฟากหนึ่งนะคะ จนเดี๋ยวนี้ตาสำล้านเพิ่นก็ยังปล่อยน้ำมาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าหน้าเพิ่นเขาเพิ่นออกห่วง ใกล้สิถึงขวบเกี้ยวละเพิ่นก็บ่ขังน้ำนะคะเพิ่นปล่อยมาเรื่อยๆอันนี้ก็สิเป็นสาเหตุหนึ่งที่ให้บ้านนาร้อยเก้าสิบแปดนะคะปีนี้จังได้ก็ได้เกี่ยวเขา ลุยน้ำแน่นอนค่ะอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่อยากให้เบิ่งค่ะ นี่อีกมุมหนึ่ง ตอนนี้ยืนอยู่ระหว่างเขตแดนของอีก ธงหนึ่ง มุมทั้งนี้ให้ชมจักเก้าสิบองศากับพ่อเนาะค่ะ ว่าเป็นมุมที่ อยู่เขตแดนของอีกฝากหนึ่งค่ะ แปลงนี้ก็เป็นเขาน่านหาเก้านะคะมันเป็นเขาพันธุ์ เอ่อไม้ที่ขอมาจากสวนออนซ่อนค่ะ ต้นเตี้ย ปีนี้ปลูกผิดพลาดไปนิดนึงมาปลูกอยู่แปลงสุดท้ายนะคะ น้ำหลายคัก อันนี้เทิงเตี้ย เทิงต้องลุยน้ำเกี่ยวจักสิเป็นจังใด สำหรับมุมนี้ก็เบิ่งเก้าสิบองศากับพ่อเนาะ เพราะว่าหลังเขตแดนไป เอ่ออีกฝาก ขั้นหน้านี่จะเป็นหน้าผู้อื่นนะคะ ยกเว้นตรงหลังเสาปูนนะคะซื้อเพิ่มอีกไร่นึงค่ะกระปลูกเขา เอ่อ เจ้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเป็นเขาเจ้าอย่างเนาะ นี่ค่ะอีก มุมหนึ่งนะคะ มุมนี้ไร่หนึ่งเนี่ยเพิ่นวานเขาเจ้าแดง เขาเจ้าแดงพันธุ์ที่ เห็นบอกว่าแต่ก่อนเป็น อาหารก้นคุกนี่แหละค่ะ แต่ลุงเอามาปลูกปีกายนี่ติดใจเพราะว่า น้ำหนักดีเม็ดถึงสิเม็ดน้อยแต่น้ำหนักดี ส่วนหลายจะเอาไปสีเป็นแบบข้าวกล้องเอามาเฮ็ดข้าวต้มกระแซบหุงกระแซบ หลักๆลุงกับหุงให้ลูกน้องประหยัดค่าข้าวลูกน้องหลายนะคะ ส่วนคำ ข้างหน้ามาทางนี้ อันนี้เป็นข้าว เหนียวดำ กำลังออกห่วงเริ่ม เริ่มตรงละพ่อพ่อกับข้าวเหนียวกอขอหกละค่ะ ชนกับแปลงของ น่านหาเก้าที่ผ้าเบิง ไปตะกี้นี่นะคะเบิงต้น ต่างกันหลาย น่านหาเก้าเตี้ย เป็นแต่ก้มเกี้ยวปวดแอวอีลีนั่นแหละค่ะ มาพงใบๆนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นนาผู้อื่นค่ะ เป็นนา แดนข้างกันแต่ก่อนเพิ่นก็เป็นพี่น้องกันเบิดนั่นแหละค่ะ เชิญค่ะ มาเบิ่งอีกมุมหนึ่งค่ะ แปลงเขาที่เห็นนี่หอมนิ่น เป็นเขา เจ้าสีดำ ตกก้าแล้วก็ดำ ลาก็มูนะคะ ตอนนี้เพิ่งตั้งท้อง กะว่านาสิได้เกี่ยว หลังจากเกี่ยวข้าวเหนียวแล้ว สำหรับใน มุมสามร้อยหกสิบองศา ของมุมนี้สิพามาเบิง จุดหนึ่งที่น่าสิเป็นมุมเช็คอิน ในอนาคต เป็นมุมที่มีคุสะเพิ่มนะคะ เย็นมากนะคะแล้วก็มีปลาดุก ติดกับปากหนึ่งก็เป็นโคกเห็ดนะคะ โคกเห็ดแล้วก็มีคลองน้อยๆตามแนวป่านี่เชื่อมกับ น้องน้อยๆที่อยู่อีกฝากหนึ่งนะคะ อันนี้มาเบิ่ง ลุงเรากำลังซิดเบ็ดแล้วว่าสิเฮ็ดหลามป่ามื้อนี้ เป็นไดลุงหมานบ่
บ่ปานใดวะ
บ่ปานใดป่ามันเบื่อมั้งเอาหยังแล้วเป็นเหยื่อ
หอยทาก
หอยทากโอ้ยสงสัยมันอยากกินข้าวก็นั่นใส่เดือนเด้อลุงใส่เดือนเด้อ ค่ะสิมาชมอีกมุมหนึ่งของบ้านนาร้อยเก้าสิบแปดในส่วนที่เป็นโคกค่ะ โคกนี่ลักๆก็เป็นหมองอยู่หมองเลี้ยงงัว หมองเลี้ยงงัว แล้วก็ปลูกไม้ ต้นขี้เหล็กต้นบักนาว แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ สำคัญก็คือเห็ด เต่าทานนะคะเห็นไหมนะคะเต่าทาน เต่าทานซุปเปอร์ซัน ที่เห็นรอยต่อที่มองเห็นรอยต่อของ ของส่วนที่เฮ็ดปลูกข้าวกับส่วนที่เฮ็ดเป็นที่อยู่อาศัยกับปลูกต้นไม้ แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือ แหล่งน้ำอันนี้เป็นบ่อบาดาลค่ะ เดี๋ยวเบิดฝนเนี่ย เราสิเฮ็ดเป็น ถังเก็บน้ำสูงจักหกเมตรไว้นะคะ กะ กะว่าสิใส่โซลาร์เซลล์พร้อม เอาไว้สูบน้ำ เบิ่งปริมาณน้ำแล้วมีหลายค่ะ คิดว่าน่าจะ เป็นแหล่งน้ำใช้หรือว่าน้ำ ในการที่ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ได้ในช่วงหน้าแล้งค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดถังน้ำแล้วสิมารีวิวให้เบิ่ง อ้าวมาเบิ่งอีกมุม หนึ่งนะคะที่บ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ก็เป็นส่วนที่ เฮ็ดที่อยู่อาศัย มีหม่อง จอดรถหม่องเก็บรถ ไถเดินตาม แล้วก็มี เฮือน หลังน้อยๆย่อมๆนะคะอยู่หลังป่าไม้เห็นว่าปีนี้ว่าสิ ปรับรีโนเวทให้ พี่น้องมา อยู่มาเศร้าได้ย่ามพี่น้องมายามนะคะ ส่วนที่เห็นไกลๆนั่นก็เป็นสวน สวนบักพร้าวเกือบสิบต้นท่านได้กินจักหน่วยอยู่ค่ะ หลังสวนบักพร้าวก็สิเป็น เป็นต้นบักนาวนะคะประมาณห้าหกต้น ปีนี้ก็ลอกกินฮอดบักนาวค่ะ ส่วนอ้อมไปทางโน้นก็สิเป็น ยุ่งหรือว่าเราเก็บเข่านะคะ เราเก็บเข่า อันนี้ก็เป็น แก้วมังกรค่ะแก้วมังกรปีนี้หน่วย ออกหน่วย ดกเติบนะคะเพราะว่าบำรุงจักหน่อย แล้วก็แซ่บนะคะเป็นแก้วมังกรสีม่วงผู้ใดอยากได้แนวได้พันธุ์แวะมาก็มาตัดเอาไปช่ำเด้อค่ะ นะคะ แก้วมังกรนะคะก็มาชน พอไหลมามุมนี้ก็สิเห็นบ้านน้อยอีกหลังนึงก็สิปรับคือกันค่ะปีนี้ อ่านี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของ ทางเขาย่ำนาแรงของบ้านนาร้อยเก้าสิบแปดนะคะ จะเห็นพูนโคกป่าอ้อย อีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็น บ่อเก็บน้ำค่ะ บ่อเก็บน้ำอันนี้ เป็น บ่อหลักของ บ้านนาร้อยเก้าสิบแปดนะคะขนาดประมาณจัก สามงานหรือว่าประมาณไร่หนึ่งอะล่ะค่ะนะคะ ฝากบ่ออีกทางหนึ่งก็สิเป็น สิมีเหล่าเข่าที่เห็นหลังคาแวบๆนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็สิเป็นโตบ้านนะคะอยู่หลังพุ่มไม้นี่แหละค่ะแต่ก่อนก็เหลียวเห็นดีอยู่ดอก แต่ว่าเดี๋ยวนี้ต้นไม้บังเบิดค่ะ นะคะนั้นเห็นหลังคาแวบๆนะคะบ้าน หน่อยในป่าใหญ่ เวลาน้ำจาก คลองใส่ไก่มันแห้งนะคะก็สิสูบน้ำจากบ่อนี่แหละ ลงไป นะคะ คลองใส่ไก่ที่เหลียวเห็นนะคะเลี้ยงปลาดุกนะคะเลี้ยงปลาดุกอยู่ตรงนี้หลายเติบ หลังจากไปหาปลาดุกจากทางอื่นบ่ออื่นบ่ได้ อันนี้ก็บ่อสุดท้ายที่จะต้องมาจับนะคะ ฟากนี่ปีนี้บ่ปลูกหยังคิดว่าสิเฮ็ด ปลูกผลไม้ปีหน้าค่ะ ก็สิมีโคกที่เป็นต้นจานนะคะ มันเหลือก็เลยปลูกจุ่มๆกันไว้นะคะสวยงามแล้วก็จะมีก่อไผ่บ้านค่ะเป็นแหล่ง บังลมค่ะ ก็ต้น ช้ำชาหรือจามจุลีต้นนี้แต่น้อยๆลุงว่าสิเอาทิ่มป้าบ่ให้ทิ่มเพราะว่าป้ามัก ส่งต้นช้ำชามันงามดีค่ะ อ่า ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ พาชม บ้านนาแบบ สามร้อยหกสิบองศา ขอ นำเสนอภาพสุดท้ายของคลิป จะเป็น บ่มีมีแต่เขาเด้อค่ะ มีไม้ดอกไม้ประดับเทิงแบบ กินได้บักบวบเกิดเองนะคะ บวบบักฮุง ไปทั้งพุ่นก็สิเห็นสี ดอกแดงๆนะก็เป็นพุทธรักษาแดงค่ะ ก็มีดอกมหาหงส์สเลเตน้ำแต่ว่าปีนี้บ่ทันออกดอกเพิ่งเอามาปลูกค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอให้เห็นบ้านนาร้อย เก้าสิบแปด แบบสามร้อยหกสิบองศา ความสวยงามความอุดมสมบูรณ์ก็ตามภาพเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ